วันที่ 16 ที่ผ่านมาเป็นแบบว่าวันคล้ายวันเกิดเพื่อนสาว ก็เลยไปหานาง ไปกอดไปฮักไปเลิฟๆนาง ปีนี้เฮาครึ่งชีวิตแล้วเด้สาวเอ๋ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปให้คุณหมอช่วยเราเอง <laughs> สิสตัฟฟ์หน้าเฮาไว้เลยเนาะสาวเนาะ เฮงๆ ปังๆ สวยๆ รวยๆ เค้กนางก็คือเหมือนแบบว่าเป่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วซุมเจ้า ด้วยความที่แบบว่าเมื่อคืนน่ะ นางบอกว่าพากันกินหลายแฮง ก็พากันอิ่ม เลยเอาเค้กแช่ไว้ในตู้เย็น มื้อนี้เบนมาก็เลยทันกินเค้กนางเด้ โชคดีไปค่ะ ดิฉันได้กินเค้กด้วยวันนี้ เค้กก็คือครีมนมนุ่มอร่อยมาก นี่เป็นเมนูที่แบบว่านำเสนอสุดๆ ข้าวเหนียวข้าวก่ำ นึ่งฮ้อนๆ กับแจ่วปลาแดกตอน เมนูนำเสนอเลยวันนี้ จ้ำถ้วยนี้แล้วออกบ่ได้จักคนมื้อนี้หั่น เมนูอื่นบ่นำเสนอ นำเสนออยู่เมนูเดียวเนี่ย แซ่บหลายซุมเจ้า แซ่บแฮง ก่อนหน้าที่เพื่อนๆ จะมากันที่ห้อง คือข่อยน่ะกินแกงเส้นไปแล้วถ้วยหนึ่ง ถ้วยบักใหญ่ ทีนี้อันน้องๆ ก็พากันเอาข้าวเหนียวมาเนาะ ซิมนำได้นิดนึงค่ะ มื้อต่อมา นี่เป็นเวลาบ่าย 3 โมงจะ 4 โมงแล้ว เพื่อนสาวโทรมาว่า มึง กูเลิกงานแล้ว กูกำลังทำกับข้าว ว่าซั่น เฮ็ดอีหยังล่ะหมู่ ปลานิลลุยสวน เอาปลานิลลุยสวนไปให้พ่อปู่แม่ย่ากิน เอาไปให้โอป้ากิน ว่าซั่น เอา มันสิบ่เป็นการรบกวนเกินไปบ่เพื่อนสาว นางว่ามาเอาเลย มาเอาเดี๋ยวนี้ เฮ็ดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ว่าซั่น ได้ย่างวับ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 ไปเอากับนาง ในใจน่ะเธอ ฉันย้านแฮง ฉันย้านพ่อปู่แม่ย่าฉันบ่กิน ด้วยความที่ความกินยากของทั้งสองเฒ่านั่นล่ะ ทีนี้พอได้กินปลาไทยค่ะ ปลานิล ปลานิลหรือปลาทับทิมบ่แน่ใจคือกัน ทอดกรอบๆ เนาะซุมเจ้า น้ำจิ้มลุยสวนแบบบักแซ่บอะ เพื่อนสาวฉันทำน้ำจิ้มอร่อยมาก ฉันงง ฉันยังไม่ได้ถามสูตรนางเลยนะว่านางทำยังไง เอาไปให้หลานชายกิน ปู่ซิมคำแรก พ่อปู่บอกว่า อุ้ยแซ่บแฮง น้ำจิ้มอร่อยมากเซอา ว่าซั่น ปลากะหวานหวานว่าซั่น ปลาเกาหลีน่ะมันสิมีความแบบว่าบ่คือปลาไทยเด้ ปลาไทยนี่กินจั่งใดมันก็สิได้รสชาติของความหวาน ปลาเกาหลีนี่สิบ่ค่อยได้รสชาติของความหวานเด้ แต่เนื้อเขามันสิแน่นกว่าเนื้อปลาไทย มาซิมก็ว่า อุ้ยแซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บ สุดหวงฮอดน้ำจิ้มเด้โอป้า แซ่บหลาย คือเบนน่ะจนบ่กล้ากินนำเพิ่น อยากให้เพิ่นกินหลายๆ น่ะแหมซุมเจ้า ด้วยความคิดว่าตอนแรกอะ ย้านพ่อปู่แม่ย่าบ่อยากกิน บ่กล้ากิน ว่าเพิ่นบ่ค่อยมักกินอาหารที่แบบว่าคันบ่แม่นเมียเพิ่นเฮ็ดน่ะ พ่อปู่กินยากแฮง แต่รอบนี้คือผ่านมากๆ เมนูนี้เบนไม่เคยทำให้ที่บ้านกินนะทุกคน ข่อยเฮ็ดบ่เป็น บ่สามารถเฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้เป็น เดี๋ยวจะไปถามสูตรกับเพื่อนสาวว่านางเฮ็ดจั่งใด คืออร่อยมากน้ำจิ้มน่ะ มีสมุนไพรต่างๆ แบบหลายแฮง เอา <laughs> หนังปลาเธอยังหยาบอยู่ โอป้าว่าเอาไปอุ่นอีกบ่เมีย กว่าเบนจะถือจากบ้านเพื่อน ถือกลับมาเฮือนน่ะ อากาศมันเย็น อากาศมันหนาวแม่นบ่ ก็จะแบบคายโตนิดนึง แต่ก็ยังมีความกรอบของปลา ขอบคุณหลายๆ เด้อสาว น่ารักที่สุด ก่อนสินอนมื้อนี้ นี่เป็นเวลาตี 1 เสียงอิหยังปอแปะปอแปะอยู่หลังคา ป้าแล่นเข้ามาบอกเบนว่า เมีย หิมะตกแรงมาก ว่าซั่น เลยแล่นขึ้นมาชั้น 4 ของบ้านมาเบิ่งนะคะ ปาติโท ซุมเจ้าเบิ่ง ปาติโท ปาติโท หิมะตกแรงมาก ขาวโพลน คืออันเนี้ยยังบ่ถึง 5 นาทีนะทุกคน แล่นขึ้นมานี่ก็คือแบบ โอ้โห โพเพโพเพลงมาเต็มเลย อากาศก็คือหนาวเย็นสุดๆ บ่แน่ใจว่าเป็นหิมะส่งท้ายหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้จริงๆ แล้วน่าจะไม่ตกแล้วนะ แต่มื้อนี้ก็ยังมาตกอยู่นะคะ สภาพอากาศก็คือเดาบ่ได้เลยนะตอนนี้ ว่าสิเป็นอยู่ไสเนาะซุมเจ้าเนาะ บอกพี่ช้างว่าตื่นเช้าไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเนี่ย ย่างด้วยความระมัดระวังเด้อ หิมะตกแบบเนี้ยทุกคน เกาหลีนะ เวลาย่างนะ มันมื่นค่ะ มันมื่น มันบ่ค่อยโอเค แกเคยลื่นมาแล้วรอบหนึ่ง เบนย้านแก แกย้านโอป้าลาวมื่นอีกรอบเนาะ